สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็กลับมาพบกับผมวิรุณในช่อง Wirun Channel นะครับวันนี้เป็นตอนพิเศษอีกหนึ่งวันนะครับเป็นวันหยุดพักผ่อนอยู่ที่บ้านแต่วันนี้ผมมีเรื่องของผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะครับให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ชมกันเป็น D1 Space Pro Work นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดเป็นสเปรย์โฟมนะครับทำความสะอาดเบาะหนังเบาะผ้าเบาะกำมะหยี่นะครับแล้วก็พรมด้วยจะมีความพิเศษอย่างไรติดตามกันได้กับผมวิรุณในช่อง Wirun Channel ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาทำความสะอาดตรงที่พักแขนตรงกลางดู เราขัดลงไปแบบนี้เลยนะครับ ครับนี่ก็คือตัวผลิตภัณฑ์ของ D1 Space Pro Work นะครับ เป็นสเปรย์โฟมที่ใช้ทำความสะอาด เบาะหนังเบาะผ้าเบาะกำมะหยี่แล้วก็พรมนะครับขนาดของสเปรย์ก็อยู่ที่หกร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับส่วนด้านบนนะครับด้านบนของตัวกระป๋องสเปรย์ก็จะมีตัวแปรงที่เอาไว้ใช้ขัดทำความสะอาดคราบที่ฝังแน่นนะครับส่วนวิธีการใช้งานนะครับก็จะอยู่ทางด้านหลังนี่เองนะครับก็หากมีคราบติดแน่นนะครับก็ใช้หัวแปรงด้านบนขัด คราบออกก่อนนะครับแล้วก็ฉีดพ่นบริเวณที่ต้องการทำความสะอาดนะครับโดยก็ฉีดให้ห่างจากพื้นผิวอย่างน้อย สิบห้าเซนติเมตรแล้วก็เช็ดออกด้วยผ้าที่ชุ่มน้ำนะครับซึ่งตัวนี้ผมสั่งมานะครับแล้วก็ได้แถมในส่วนของ ผ้าชามัวมาด้วยหนึ่งผืนนะครับเดี๋ยวจะลองใช้งานกันดูนะครับ ครับตัวนี้จะเป็นลักษณะคราบนะครับที่อยู่บริเวณแผงข้างประตูด้านในนะครับซึ่งตรงนี้ของของรถของผมนี่จะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับพอเราใช้เวลาใช้รถไปนานๆก็จะเกิดคราบที่ฝังแน่นจะมาจากความชื้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้สเปรย์ฉีดดูนะครับแล้วก็ทำความสะอาดบริเวณนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งที่นะครับที่พบคราบก็จะเป็นตัวเบาะนะครับที่รองเท้าแขนด้านในตรงนี้นะครับตรงมุมๆก็จะเป็นคราบ เหมือนกันนะครับก็จะมาจากความชื้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้สเปรย์ทำความสะอาดดูนะครับจะมาเปรียบเทียบกันดูว่าก่อนใช้สเปรย์นะครับแล้วก็ฉีดทำความสะอาดจะเกิดความสะอาดมากน้อยแค่ไหนครับผมเดี๋ยวผมจะลองฉีดตัวสเปรย์นะครับเข้าไปบริเวณพื้นผิวที่จะทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ตัว หัวแปรงด้านบนที่แถมมาด้วยมาขัดทำความสะอาดดูนะครับนี่ก็เป็นหัวแปรงที่แถมมาด้วยในกระป๋องนะครับเดี๋ยวจะลองทำความสะอาดแล้วก็ขัดกันดูนะครับ เราขัดลงไปแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองมาทำความสะอาดตรงที่พักแขนตรงกลางดูนะครับ ก็เป็นสเปรย์โฟมแล้วก็สามารถฉีดลงไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้สักครู่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวลองมาขัดดูนะครับ ผมจะลองขัดทำความสะอาดดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวคราบ ของสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ตรงบริเวณที่พักแขนตรงกลางเนี่ยนะครับ ก็เริ่มหลุดออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาผ้าสะอาดมาลองเช็ดดูนะครับ ผ้าเช็ดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ตัวคราบที่ติดอยู่ก็หายไปแล้วนะครับผม นี่ครับก็คือบริเวณแผงประตูที่ลองฉีดแล้วก็ทำความสะอาดดูนะครับ ก็จะเห็นว่าคราบที่ติดอยู่ตอนแรกนะครับ บริเวณนี้ก็ค่อยๆจางลงไปนะครับ ก็อาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ แต่ว่าในการขัดก็อาจจะใช้สัก สองถึงสาม รอบนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ส่วนแผงประตูตรงนี้นะครับ ก็จะดูดีแล้วก็ดูใหม่ขึ้นนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นที่พักแขนตรงกลางนะครับ หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์สเปรย์โฟมทำความสะอาดนะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ถึงความสะอาดขึ้น ความใหม่ขึ้นนะครับ ของผ้ากำมะหยี่นะครับ คือโดยปกติของผมจะมีคราบอยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับ ตัวขอบตัวอะไรก็หายไปแล้วนะฮะ ก็ ถือว่าใช้งานได้ดีแล้วก็โอเคเลยนะครับ ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ หาซื้อมาใช้กันได้นะครับ ใครที่ดูแลรถนะครับ รักรถก็ลองใช้กันดูสำหรับสเปรย์โฟมของ D1 SPEC นะครับ ใช้ทำความสะอาดเบาะนะครับ ผ้าหรือว่าผ้ากำมะหยี่ได้นะครับ ก็ลองซื้อกันมาใช้ดูนะครับ ครับ ก็ลองขัดกันดูนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของ D1 SPEC นะครับ ก็ถือว่าเป็น น่าพอใจเลยนะครับสำหรับผลลัพธ์ที่ออกมานะครับ ก็สามารถที่จะขจัดคราบสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ตามแผงประตูนะครับ แล้วก็ตัวแผงประตูด้านข้างที่เป็นกำมะหยี่นะครับ คุณผู้ชมที่สนใจนะครับ ก็ลองซื้อมาใช้กันดูนะครับ ก็จะได้แผงประตูที่ดูดีแล้วก็ใหม่ขึ้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามวันนี้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมวิรุณและช่อง Wirun Channel ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ